อุลตร้าแมนที่กูซื้อของเล่นมาคืออุลตร้าแมนซีโร่ไม่รู้มันเป็นของแบบมันเป็นของเล่นอุลตร้าแมนซีโร่เว้ยอ่ะแต่มันเป็นดาบเลยกูไม่เคยเห็นอุลตร้าแมนซีโร่ใช้ดาบ
เหรอ
อุลตร้าแมนที่กูดูอะที่มันโยนเข่าบนหัวออกไปมันชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเซเว่น
เซเว่น
ไม่เซเว่นก็แม็ก ถือว่านี่แหละ
ไม่เซเว่นก็อะไรวะไอ้อุลตร้าแมนโหดๆอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
แม่งโคตรเท่
เอดว่าอุลตร้าแมนเอดเอดเอด เอดก็โหดเหมือนกันเอดก็
เนี่ย
ที่มันมีสอง
ปาได้สองอันด้วย
อันอ่ะเออโยนไป
เอดไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนเอด
อ๋อ
เชียง
แต่อุลตร้าแมนเรื่องแรกที่กูดูนี่พวกมึงดูเรื่องอะไร
ของกูดู เบบี้อุดไม่เบบี้อุดเรื่องแรกเปล่าวะที่มันเท่มากเลยอ่ะ
กูดูไก่อา
มีดาบ ไกอาเหรอไอ้อุลตร้าแมนเด็กดีป่ะอุลตร้าแมนเด็กดีใช่ไหม
เออ ไม่ไก่อาอุลตร้าแมนที่มันอ้วนๆนะ
อ๋อไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนที่อ้วนๆก่อนมันเป็นร่างเทพอะนะ
ไอ้ที่แบบมีสีน้ำเงินกับสีแดงอ่ะที่ติดกันด้วยเสียงชิงชิงชิงอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
นี่ก็ส่งให้ดู
ไก ไกอาใช่เรื่องนั้นไหมวะ ที่มันเป็นแบบก่อนมันเป็นร่างอุลตร้าเทพอุลตร้าแมนป่าวะ
ไม่ไอ้
ใช่ไหม
นั่นคอนมอส
อุลตร้าแมน
ไม่อันนั้นมันคอสมอสเหรอไม่ใช่คอสมอสอุลตร้าแมนเด็กดีเหี้ย
ใช่มันมีสองตัวรวมแล้วมันกลายเป็นไอ้เทพอุลตร้าแมนไง
เทพสีขาวๆอ่ะ
ไอ้นั่นโนอาห์จะ
โอ้อุลตร้าแมนเน็กซัสกูจำได้แล้วเพลงมันดี
นี่เรื่องแรกที่กูดูอุลตร้าแมนไก่อาเอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยส่งผิดอัน
ใช่ไหม เออเรื่องไหน อุลตร้าแมน <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้เหรอเว้ยภาพดีมากเลยกูเปิดหาเองเลย
นี่ก็ส่งให้ดีส่งให้ดูไอ้
โอ้ยดูแล้วเคยดูแล้วไอ้สัตว์กูเคยดูแล้ว อุลตร้าแมนไกอาทึ่งกูไม่รู้นะ มันกูรู้สึกว่ามันเหมือนได ไดด้าอุลตร้าแมนไดน่ารู้จักไหม
เออ มันมาหลังกันไง
เออกับอุลตร้าแมนหนึ่งที่มันอุลตร้าแมนเด็กดีอ่ะแบบที่มันแบบไม่ฆ่าปีศาจอะไม่ฆ่าสัตว์ประหลาดแบบ
คอนมอสไงถูกแล้ว
ให้สัตว์ประหลาดนอน คอสมอสใช่ไหม
เออคอนมอสรวมกันรวมกับไอตัวอะไรจะกลายเป็นรีเจนอีกตัวหนึ่ง
夢を追いかけて
ไอ้เหี้ยแต่คอนมอสเป็นตัวที่แบบ
すべて
มึงเด็กดีก็จริงนะแต่มึงการที่มึงไม่ฆ่าสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดมันทำลายเมืองไอ้เหี้ย
だからแล้วมันให้เหตุผลว่าสัตว์ประหลาดมันแค่ตื่นตูมเฉยๆที่สูง เฮ้ยแต่เพลงไม่งเพอชิบหายเลยอ่ะ
คอนมอส
ไม่งพอแบบเพอจนแบบติดหัวกูคอสมอสเบบี้อูสเบบี้อูสก็อุลตร้าแมนเบบี้อูสเท่ที่สุดเลยที่กูเห็น
ไอ้เหี้ย เฮ้
ลองจากซีโร่เลยอ่ะ
ใช่
ลองมาเลย
แต่ก่อนไม่อ้วนเป็นลูกรักไง
ไม่ มีดาบซิ โคตรเท่ถ้าแบบกูเคยซื้อแบบแม่งดาบมันเหมือนนั้นมึงเคยเห็นในแร็กนาร็อกไหมแม่งดาบเหมือนกันเลยเหี้ย
มึงไม่กูเคยกูเคย
มันไก กาตาเออดาบมันชื่อกาตาไอสัตว์มันเหมือนกาตาเลูย
กูเคยก เคยเอาไม้มามัดใส่มือทำมันดาบไป
แล้วก็เอาอะไรวะยางมาพันไว้เหี้ยมายางมาเสียไว้
เออ
แล้วก็แบบทำท่าเสกดาบมาเหมือนบิวอูดแบบเอามือข้างหนึ่งปิดแล้วก็เลื่อนดาบขึ้นมา
สมัยก่อน ไม่มันไม่ใช่เลื่อนดาบแล้วมันมีเหมือนกำไลอยู่ข้อมือไงมันก็แบบเหมือนไปปัดกำไลแล้วดาบมันค่อยๆออกมา
เฮ้อ เออ
โคตรเท่
เท่ว่ะมีดาบแสงไอ้เหี้ยซื้อแผ่นมาดูเลยพวกมึงอะกูดูบูเล่อะทำไม <laughs> กูดูบูเล่กูสามารถมึงรู้ไหมแผ่นกูอะสามารถเลือกตอนดูได้ด้วยไอ้เหี้ยมีไหมพวกมึงมีไหม
เหี้ย ไอ้เพื่อพูดเหมือนไอ้ตอนที่มึงเลือกตอนดูอะเรื่องแรกที่มึงซื้อแผ่นบุเรมามันคือเรื่องอะไร
โอ้แผ่นบุรี
มันเป็นหนังโป๊อะเพื่อน
ไอ้สัส
กูไม่รู้อ่ะมันเป็นอนิเมะโป๊สักอย่างแต่ไม่มีซับไทยเป็นญี่ปุ่นโป๊อะมันกูพ่อกูสอนไว้อะ
เตอ พ่อมึงใช่ไหมกูว่าแล้วเหี้ย
นั่น ไอ้เชี่ยเต้ย
มันเป็นหนังโป๊ก่อนมันเป็นอนิเมะเว้ยตอนแรกกูมันสามารถมันจะมีแบบแยกมาเป็นหนังโป๊กับอนิเมะมันแผ่นแม่งโคตรดีเลยตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันชมรมการแบบอะไรวะ ชมรมการเช่าหนังมันยังอยู่ใช่ไหมแบบธุรกิจเช่าหนังอ่ะพวกมึงน่าจะรู้จักอยู่ใช่ไหม
นะ โอเค
คือแบบเช่าหนังคือดังมากเลยตอนนั้นคือแบบกูจะเป็นพ่อกับพ่อกูจะเป็นเช่าหนังมาดูทุกวันเว้ยตอนเย็นอ่ะกลับมาจากโรงเรียน มาเช่าหนังมาดูประมาณนั้น
อือฮึ อ๋อไอ้เหี้ยแผ่นบุหรี่ที่กูซื้อ
กูเลยจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนอ่ะ
แผ่นบุหรี่ที่กูซื้อแผ่นแรกไม่คือการเคย
<laughs> ไอ้การกล้วยก็อาจจะเป็นเรื่องแรกๆว่าไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
กับเรื่องอันนั้นนะเรื่องอะไรวะ
ฮะ
ยักษ์เขียวอ่ะ
นั่นแหละ
เรื่องอะไรวะ
เคยดูไหมยักษ์เขียว
ไม่ที่มันเป็นผีไทยเยอะ
ไม่เคยเห็น
ผีไทยเยอะๆอ๋อ เคยเห็นที่มีผีแม่นาคตัวม่วงๆป่ะมันเป็นเหมือนการ์ตูนเลยอะเออเคยเห็นแล้ว
ๆเออ เออ
เรื่องอะไรวะ
กูจำได้แล้ว
เรื่องอะไร
<laughs> มันเป็น มันแอนิเมชันเก่าไทยอ่ะที่มีผีแม่มันมีผีหลายๆตัวมารวมกันอ่ะมีกระหังมีแม่นาคมีทุกตัวมันเหมือนจะมาอะไรสักอย่างมากับโลกมนุษย์แบบใช้ชีวิตร่วมกันนะกลางใช่ไหมตัน
เออ
ไม่เคยเห็นวะ
เออประมาณนั้นแหละกูจำไม่ได้เหมือนกัน
โคตรชอบผีไม่นาคเลย
ไม่น่ามันโคตรสวยอะในชอบคิดสมัยเด็กไอ้เหี้ยโคตรสวยอะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> สมัยเด็กอะ <laughs> แบบตัวดินน้ำมันกูยังบอกสวยอะคิดดู mindset กูตอนนั้นอะกูเอาใครก็ได้อะ
เอ้าไอ้เหี้ยสมัยก่อนมันสมัยก่อนไม่นั่นไงสมัยก่อนเราหาภาพสวยกว่านี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เออ เช่าหนังแต่ก่อนก็จะเป็นแบบเช่าหนังพวกสกูบี้ดู live action มาดูไง เช่าหนังมา
อ๋อ
มันสนุกมากเลยสำหรับกูตอนเด็ก
แต่ก่อน
แล้วกูจะโดนบังคับนอนสองทุ่มครึ่งอะกูแทบร้องไห้อยากดูต่อยังดูไม่จบเลย
แต่ก่อนไอ้เหี้ยเราพูด
อยากดูต่อ
ถึงการ์ตูนเรามีการ์ตูนเรื่องนึงนะไอ้เหี้ยถ้าผมพูดถึงการ์ตูนช่องแกงการ์ตูนเออการ์ตูนคลับอะไม่ใช่อะบูมอะไรอะ เราจะคิดถึงพวกออกกี้พวกอะไรใช่ไหม แต่มึงรู้ไหมว่ามันจะมีการ์ตูนเรื่องนึงที่แบบกูชอบมากแต่พวกมึงแม่งไม่เคยพูดถึงเลย
เออใช่ออกกี้ อะไรวะ
นี่ก็คือโบท่ามหาไวร้ายไปเหี้ย
ปูท่ามหาวายร้ายอ๋อ ไอตัวแดงๆป่ะไอตัวแดงๆป่ะที่มันเหมือน
เออใช่เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวเล็กๆมัน มึงไม่ใช่มันกูมันโคตรสนุกของตอนเด็กเลยเว้ยมันในแก๊งมันจะมีนักวิทยาศาสตร์ตัวเล่นกล้ามที่สมองน้อยอ่ะแบบมันตัวเหมือนคนดีหน่อยอ่ะ
เออ เออ ใช่ ไอ้เหี้ยมันเป็นคนดีประจำกลุ่มเลยเว้ยกินนมก่อนนอนแล้วมันก็เยี่ยวใส่ที่นอน
เออคนดีตัวใหญ่ๆอะ แล้วมันจะมีตอนหนึ่งที่กูจำได้คือถ้านายถ้าฉันน่ะนะฉันอยากได้ความฉลาดมากกว่ากำลังน่ะนะมันจะมีตอนหนึ่งเคยดูอยู่แล้วจะมีอีกตอนหนึ่งที่กูจำได้คือแบบมันจะมีมหาวิทยาลัยที่มันเก่งที่สุดในจักรวาลมาเว้ยแบบมารวมตัวมหาวิทยาลัยอ่ะแล้วแบบปากไกอาแบบมันชื่อว่าอะไรนะกูลืมชื่อหนังการ์ตูนอ่ะ
บัวท่า บัวท่า
โบท่า
มอท่าสไตร์ออนเวย์
โบท่ามหามายร้าย ไอ้ตันลองหาดูว่ามึงเคยดูอะ
เออ
<laughs> เออแล้วมึงเคยดูเรื่องนี้ไหมที่พวกมึงไม่เคยพูดถึงเด็กข้างบ้าน
อ๋อ
ที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ
ไอ้เหี้ยเคยเห็นแต่จำชื่อไม่ได้แล้ว
<laughs> เด็กข้างบ้านชื่อเด็กข้างบ้านน่ะ ลองพิมพ์ดู ที่แบบพระเอกแม่งหัวล้านไม่ใช่พระเอกเบอร์หนึ่งมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
เตะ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  เตะเตะเตะไม่รู้ส่งใน Discord ให้
<laughs> ไหนวะ เจอแล้วเหรอโบท่า
เออ
เออเรื่องนี้แหละโอ้ แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์นี่ไงมีหมาขี้เลื้อนที่กูบอกจริงๆด้วย กูพยายามหาเรื่องนี้มานานแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยภาพอย่างเก่าไอ้สัส
ซุปเปอร์ด็อก
แต่ตอนรู้สึกว่าภาพมันไม่เก่าขนาดนั้นนะฉายในทีวี
ใช่ใช่ เรือเป็นเพราะเราเป็นเด็กวะ
ไม่รู้ดิ
กับอีกเรื่องหนึ่งไอ้เหี้ย อะไรวะมันเป็นเรื่องไดโนเสาร์อะที่มันฉายช่องเก้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันจะเอาการ์ดเป็นลูดอะปิ้งแล้วมันกลายเป็นไดโนเสาร์มา
อ๋อไอก่อนปิดคลิปไปปิดเรื่องนี่เป็นเพลงมันเตือนสอบว่าจะเต้นนี่เหี้ยอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไดโนคิง
ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อที่มันเหมือนเล่นเหมือนการ์ดยูกิใช่ไหม
เออ
ที่แบบก่อนสู้กันอะมันจะเป็นเหมือนเข้าไปในโลกอะไรสักอย่างที่เป็นแบบเหมือนโปรแกรมอะไอ้เหี้ยแบบขึ้นรัวๆขึ้นรัว
พวกมึงเคยเป่ายิงฉุบแพ้ไดโนเสาร์ไหมไอ้เหี้ย
ๆฮะ
เคยเป่ายิงฉุบแพ้ไดโนเสาร์ไหม
อะไรนะ เฮ้ยกูเคยไอ้เหี้ยแบบในทีวีอ่ะราชันพระเสาร์แบบก่อนตอนอะไรว่าแบบพักโฆษณามันจะมีเป่ายิงฉุบอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูแพ้ตลอดเลยคุย
เออมันอ่านใจมึงได้อะแต่เรื่องนั้นมันเรื่องอะไรว่าไดโนเสาร์เล่นการ์ดอะ
มันชื่อ มันชื่อเรื่องไดโนเสาร์อะไรวะ
กูเคยเห็นอยู่เว้ยมันก่อนตอนสู้กันอ่ะมันจะเข้าไปสู่โลกแบบโปรแกรมอะไรสักอย่างอ่ะ แบบ0101แบบมันเหมือนแบบ มันเหมือนดิจิมอนไหนเฮียไอสัตว์คือ
เออใช่
มันก่อนตอนอัพเหมือนตอนสู้มันเหมือนอัพเกรดร่างดิจิมอนน่ะ
ไอ้นี่ไง เนี่ย ไดอะไรไดโนไดโนมาสเตอร์มันจะส่งให้ เรื่องเนี้ยที่กูหมายถึง
นี่จริงๆด้วยกูเคยดูไอ้เหี้ยเนี่ยมึงลองดูตอนสู้กันอ่ะมันจะเข้าไปในโลกอะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
โคตรชอบเลย
มันจะเป็นโลกดำๆอ่ะ
มึงรู้ไหมว่ากู
มันเล่นเหมือนการ์ดยูกิเลยอ่ะ
ว่าจะดูเรื่องนี้ในสมัยก่อนกูแม่งกดไปแล้วหาช่องไม่เจอกูกดลบช่องทิ้ง
ฮะมัน ไอ้เหี้ยเฮ้ยในปุ่มในมึงพวกมึงเคยเห็นปุ่มรีโมททีวีไหม
เออ
ที่มันจะมีปุ่ม stop อ่ะกูตอนแรกกูก็สามารถ stop ค้างไว้แต่เสียงแม่งออกมาเหี้ยโคตรขี้หมาเลยหลอกลวง
เออ
แล้วถ้าพวกมึงแบบเป็นเด็กเด็กสมัยนั้นจริงๆอ่ะมันจะมีโฆษณาหนึ่งว่าถ้าขึ้นอันนี้ถ้าขึ้นอันนี้แบบในทีวีในรายการที่น้องดูอยู่ให้สแกนหรือก็ถ่ายรูปเก็บไว้เพื่อไปรับของรางวัล เคยเห็นไหมแบบขึ้นแบบขึ้นตรงขอบจออ่ะ
บ่อย บ่อยโคตร
แบบขึ้นบ่อยแต่กูไม่มีโทรศัพท์ถ่ายอะ
ๆมันมีขั้นหนึ่งกูเคยพูดให้ฟังว่าอย่างอะไอ้เหี้ยในการ์ตูนพวกการ์ตูนขับแก๊งการ์ตูนอะมันจะมีแบบให้ทำกิจกรรมใช่ไหมแบบว่า
อี
ให้ไปร่วมเล่นสนุกแล้วคุณมีโอกาสลุ้นรับของรางวัล
อ่า
แล้วทีนี้ไอ้เหี้ยกูไม่อยากได้ถุงมือมงโกเล่แฟมิลี่เหี้ย
อ่า เฮ้ยไอ้กูเห็น
เออ
มันจะมีแบบมันจะมีแบบเป็นรางวัลที่แบบไม่เสียตังค์แล้วมีแบบเสียตังค์เว้ยแล้วมันจะมีโปสเตอร์มองโกเล่เป็นมันเป็นแบบแพ็คแพ็คแพ็คไว้เลยอ่ะ
เออ ใช่แล้วทีเนี้ยกูเลยเอาโทรศัพท์พ่อไปสมัครสมัครหนึ่งครั้งเสียตังค์หนึ่งครั้งกูกดสมัครรัวๆเลยว่าไอ้เหี้ย
เหี้ยเนี่ยไม่ได้มา เฮ้ยพวกมึงทันอันนั้นไหม
พ่อกูพ่อกู นะ
สมุด สมุดอนิเมะอะที่มันสมุดอนิเมะที่สามารถเก็บถ้าเราซื้อของมาแล้วอะมันจะเก็บมันเหมือนมันเก็บมันสติกเกอร์ไว้แลกของพวก PlayStation ได้อะเคยเห็นไหมสมุด สมุดอะไรสักอย่างสมุดอนิเมะอะสมุดแลกของใช่ไหมนะ
ไม่เคยเห็นว่ะ
กูเคยไปซื้ออยู่หน้าโรงเรียนอะหน้าโรงเรียนเก่าอะไอ้เหี้ยมันชื่อว่าสมุดภาพแลกของอะไรสักอย่างอะมันจะมีประวัติตัวละครมันมีหลายอย่างมากอุ้ยกูจำไม่ได้กูคิดถึงมันมากเลยมันเป็นสมุดที่แบบถ้าเราซื้อเรื่องนี้มาแล้วแบบเราแบบไปเห็นพวกสติกเกอร์เราไปซื้อสติกเกอร์มาแปะจนครบทุกอย่างอะครบทุกหน้าเราสามารถลุ้นรับแลกของแบบพวก PlayStation ได้ PS ตอนนั้นมันสูงสุด PS 2 PS 3ไหมไอ้เหี้ย
อืม
กูหาก่อนไอ้เหี้ยสมุดภาพแลกของอะไรสักอย่างอะ
แต่สมัยก่อนมีอะไรพวกนี้แลกของได้เยอะมากเลยนะตั้ง
ยกเว้นโออิชินะ
ตั้งแต่มาตั้งแต่มาไอติมเออโอ้ยชี่อย่าไปหวังเลยกูหยอดทุกวันกูไม่ได้เลย
คือแบบโออิชิคือแบบตอนนั้นคือแบบอะไรวะคือมันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นกล่องกระดาษอะกูก็แกะจากกล่องกระดาษมาส่งโค้ดไอ้เหี้ย <laughs> แกะข้างในกล่องกระดาษ
ใช่ใช่ ทั้งกูเป็นขวดไง
คงเป็นขวดน้ำเหรอ
ใช่แบบว่าแกะฟ้าใส่กระดาษลงไปพันเทก็โยนลงกล่องเซเว่น
เออ
คิดถึงโอชิสีดำว่ะ
ของเว้ย กูส่งแรกกูส่งอันแรกก็น่าจะเป็นกล่องกระดาษมึงเคยเห็นโออิชิกล่องกระดาษหรือเปล่าเฮีย
กูเคยส่งฝาโอชิกูส่งปีกว่ายังไม่ได้เหี้ยเลย
โออิชิแบบเป็นกล่องนมอ่ะไอ้เหี้ยแบบโคตรตำนานเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
โอชิกล่อง มันก็มีอยู่นี่แบบพวกอิชิตัน
มีเหรอเออแต่มันไม่มีโค้ดข้างในอะนะ
กูคิดถึงอิชิตันกระป๋องสีดำว่ะ
เออ อิชิตันหรือยากุซ่าไอ้สัตว์
อิชิตันป่ะ
เยยากุซ่าซาคุซ่า
อืมไอ้ซากุซ่ามันจะมีรสหนึ่งอะที่แม่งซ่าที่สุดของรสคือรสเลมอนอะสีเขียวกับ สีเขียว
ปองดำกูอยากกินกับปองดำไม่ใช่มันโคตรเท่
ปอง ปองดำมันจะเป็นปองดำมันเป็นไอ้แอกป่ะไอ้แอกแบบทรงพังป่ะไอ้หัวดำอะไอ้เหี้ย
สีแบบเท่ แม่งแบบโคตรเท่เลยนุ้ย
มันแบบมันทรงพังใช่ไหมตันแบบใส่เสื้อทรงพัง
กูซื้อปล่องมาสะสมมาตอนนั้น
นี่ไอ้เหี้ยมัน
มันไอ้แล้วก็ ไอ้หัวทองมันจะเป็นสีอะไรสักอย่างอะเหี้ย
สิ
เลิก เลิกขาย
เออจริง ไม่เป็น
เอ้ยแต่เดี๋ยวนี้
เลิก
เหี้ยเลย
ขายนะ
ขายสีดำเลิกขายเฉพาะสีดำด้วยนะที่
ใช่
แต่ก่อนอ่ะมันขายเฉพาะสีดำแต่เดี๋ยวนี้
เหลือแต่
มันเริ่มกลับมาขายเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะ ถ้าพวกมึงทันไหมแบบตอนอะไรวะ ยากุซ่าสีเขียวที่แม่งโคตรซ่าเลยแบบมันซ่าที่สุดของยากุซ่าเลยแล้วเราแบบไปเล่นกันแบบไปเจาะตรงกลมๆอ่ะแล้วแบบแล้วก็เขย่าอ่ะ
ไอ้จงกลมแล้วก็แบบแล้วเขย่าแล้วพุ่งใส่ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยแบบอุ๊ยสนุกจังเลยแล้วก็โดนด่าไอ้เหี้ยเหนียวทั้งตัวไอ้สัส <laughs> เหนียวยิบหาย
เออ
แล้วก็สมุดสะสมแต้มกล่องเซเว่นนี่เหี้ยกล่องหน้ากล่องเซเว่นเป็นแต้มสแตมป์อะกล่องข้าวเซเว่นนะ
อ๋อไอ้เหี้ยโอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยกูแก่ไอ้เหี้ย
<laughs>